มาจ้ะ มากินส้มบักม่วงนำกันพี่น้องเรา อั่น ตะกร้าอีแม่นะคะ เลาเอาห้อยไว้ประจำอยู่นี่ เพราะฉะนั้นก็สิมีอุปกรณ์ครบครัน เข้ามาแต่ตัวนั่นล่ะ <laughs> แล้วก็หาบักม่วงนะคะ เอามาฝาน นี่ ฝานเป็นตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่เรานั่นแหละนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลลงไปนะคะ พริกผงลงไป หรือมี มีกะปิ หรือว่ามีชูรส
ปลาร้า
หรือว่ามีหอมแดงก็ใส่ไปตามอัธยภาพ <laughs> อัธยาศัย <laughs> อัตภาพ อัตภาพมาได้นะคะนี่ เราเฮ็ดแล้วนะคะ เราก็กินได้เลย พู้นน่ะเห็นบ่ แซ่บหลายมาเด้อค่ะเด้อ อู้ย อืม เว้ามาแล้วต้อง ไปอีกก่อนนะ ไปหา ไปหาอีกต้นต่อไป ชวนพ่อใหญ่เล็กมากินนำนะคะ มาเด้อจ้าเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพาเขามาใหม่ <laughs> ไปแล้วจ้า